กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ คราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์พูดไปแนะนำไปหลายเรื่องมากเรื่องของวัตถุมงคลเรื่องของ วิธีเคล็ดลับในการ ทำโน่นทำนี่ในชีวิตประจำวันให้มันดีขึ้น ทีนี้มันมี อีกปัญหาหนึ่งที่ เขาถามเข้ามาเยอะๆเรื่องของอันนี้อาจารย์เวลาคนเราเวลาขาดที่พึ่งก็มักจะ ไปหาอาจารย์นู้นอาจารย์นี้ไปครอบครูครอบขันมาสะเดาะเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าถามกลับเข้ามาเยอะมากว่าตอนนี้กลายเป็นชีวิตเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วจะแก้ไขยังไง
สะเดาะเคราะห์เหรอ ในกลุ่มของเราก็มีวิธีแก้มันหลากหลายนะโอนะแต่ที่เราแนะนำให้ทำประจำก็คือ
ครับ
การลอยเคราะห์
อืมครับ
การลอยเคราะห์นั้นคือการลอยเคราะห์ลอยกรรมฝากแม่พระคงคา
ครับ อ่าฮะ
ให้ท่านได้เอาไปเราเกิดใหม่
ครับ
<coughs> ส่วนใหญ่วิธีพวกลอยเคราะห์พวกนี้ในกลุ่มปรมัยเมศวรจะให้ทำปีละ1 ครั้ง
ครับ
หรือในวันเกิดของตัวเองหรือทำเดือนละครั้ง
อ่าฮะ ครับ
ก็ได้เพราะว่าบางครั้งบางคราวการออกไปทำหมากินภายนอกบ้านเราไปเหยียบที่คนตายอ่ะที่คนเคยนอนตายอ่ะมันก็เกิดอาถรรพ์ได้ไปปะทะทางผีไปอะไรแบบเนี้ย
ครับ โอ
มันก็ทำให้ดวงชะตาเราสะดุดได้ฉะนั้น
้ อืม
ในกลุ่มปรมัยเมศวรนั้นจะสอนให้มีการลอยเคราะห์ให้ปฏิบัติดังนี้นะ
ครับ
เย็บกระทงใบตองสดขึ้นมา1 ใบ
ครับเตรียมจดเลยนะครับ
เอาใหญ่ๆนะ กระทงใบตองสด1 ใบ
ครับ
เทียนเล่มเล็กๆเทียนเหลืองอ่ะ
ครับเทียนเหลืองอ่า
ใส่สีขาวเหลืองได้เท่านั้นนะใส่ลงไปในกระทง2
ครับ
เล่ม
ครับ
ดอกดาวเรืองเป็นดอกนะ 2 ดอก
ครับ ครับ
เงิน12 บาท
ครับ
ธูปไม่ต้อง
ครับ
เสร็จแล้วเอารูปถ่ายของพวกเราอ่ะที่จะทำอ่ะ
ของคนที่จะลอย
เขียน ที่จะลอยเคราะห์อ่ะ
ครับ
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนเกิดลงไปหลังรูปเอาใส่ไว้ในกระทง
ครับ ครับ
ตัดเล็บมือเล็บเท้าตัดผมนิดนึงใส่ไว้ในกระทง
ครับ ครับ
แล้วยกกระทงใบนี้ไปที่ชายแม่น้ำที่ไปน้ำขึ้นน้ำไหลนะ
อืมอืมครับ
เธออย่าไปปล่อยแถวพระราม 9นะเว้ยน้ำมันไม่ค่อยไหล
<laughs>
เอาวันนั้นปล่อยไปไม่ปล่อยพระราม 9เลยเหรอ
ผมไปรัชดา
<laughs> เวลาปล่อยเนี่ย การลอยเคราะห์มันมีเคล็ดอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
คลองนั้นแม่น้ำนั้นต้องมันไหลขึ้นไหลลงได้
ครับ
แต่เป็นบ่อไม่ได้นะ
ครับ
บ่อนั้นมันเป็นการกักขังไม่ได้ต้องเป็นแบบน้ำไหลขึ้นน้ำไหลลงเนี้ยได้ทุกสายได้หมดจะเป็นน้ำเค็มกูต้องพูดก่อน
ครับ อ่า
น้ำเค็มหรือน้ำจืดได้ทั้งนั้นแต่ถ้ามึงกล้าลอยทะเลมึงก็เอา
<laughs> เออ
เฉพาะลอยน้ำจืดเนี่ยถ้าเขาเห็นมึงติดคุกนะโดนปรับนะ
อ่า
ทะเลมึงกล้านู่นเลยไปลอยแม่บางแสนเลย
เออ
มันก็หัวหินพูดเล่นนะ
อ่า
เมื่อได้ของแบบนี้ปุ๊บ หยิบธูปไป12 ดอก
ครับ
ไปแช็คพร้อมไปชายตลิ่งจุดธูปมา12 ดอกแล้วบอกว่าให้ว่านะโม3จบแล้วบอกว่า
อืม
แม่พระคงคาเจ้าข้าเอ๋ย
อืม
อยู่แล้วหรือยัง
อืม
แล้วก็ตอบเองว่าอยู่
อืม
สังขาตังโลกังกะวิทู
อืม
วันนี้ลูกมาขอฝากฝังเคราะห์โศกโรคภัยเสนียดจังไรต่างๆในตัวบุคคลที่อยู่ในกระทงนี้
ครับ ครับ
ให้หายไปขอฝากแม่ไว้ด้วยนะแล้วลอยไปเลยปักธูปแล้วลอยไปเลยแล้วมึงหันหลังกลับเลย
อืม
กระทงลอยไปแล้วมันจะคว่ำมันยังไงเรื่องของมันไม่ต้องไปใส่ใจ
ปล่อยไปอืม
ขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
ขั้นตอนที่สอง เอาเสื้อ อะไรวะ ลาคอส ตัวหนึ่ง
อ่า
กางเกงที่ตัวเราเป็นหมื่นตัวหนึ่งไม่พูดเล่นพูดเล่น
พี่เดี๋ยวเขาก็ไปหาลาคอสกันใหญ่
ใช่ ขั้นตอนที่สองนะหลังจากลอยเคราะห์แล้วไม่จำเป็นต้องติดกันก็ได้นะหรือจะเป็นวันเดียวกันก็ได้หรือแบบทำลอยเคราะห์แล้วอีก
ครับครับ อ่า
2-3 วันจะมาทำอย่างนี้อีกทีก็ได้
ครับ
เสื้อที่ไม่ใช้แล้วของเราตัวหนึ่ง
อืม
กางเกงของเราจะเป็นขาสั้นขายาวผ้าถุงผ้าเถิงกระโปรงได้หมดหนึ่งตัว
อืม
พับซ้อนกัน
ครับ
ในกระเป๋าเสื้อน่ะเอาเงินใส่ไป32 บาท
32 บาท
เย่เย่
ครับ
แล้วเอาไปอธิษฐาน เอาธูปไป5 ดอก
ครับ
ไปจุดตรงทางสามแพร่ง
อืม
ขอฝากฝังสัพพะวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางณอยู่สถานที่แห่งนี้วันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอฝากฝังเคราะห์กรรมอะไรไม่ดีว่าไปเลยจุดปุ๊บแล้วเอาชุดวางไว้ทางสามแพร่งเลย
อืม ครับ
เสนอแนะนะ ควรจะเป็นทางสามแพร่งที่ไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน
อืม
อย่าเสือกไปวางทางสามแพร่งแยกไฟแดงไอ้ห่าโดนจับชนะ
<laughs> ครับ
เป็นทางสามแพร่งที่มันเดินในหมู่บ้านหรือในสวนอะไรที่มันเป็นทางแยกสามแฉกอะ
อ่า
ได้หมด
ครับ
เชื่อไหมเดี๋ยวมันจะมีคนถามอาจารย์แล้วไอ้สี่แง่งอะ
อ่า
สี่แฉกอะ แต่กูในชีวิตกูไม่เคยได้ยินทางสี่แพร่งนะ
อ่า
กูได้ยินแต่สามแพร่งเอาเป็นสามแพร่งนะ
ครับ
มึงวางเสร็จอธิษฐานเสร็จแล้วมึงหันหลังกลับบ้านเลย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานมึงลองไปดูเดี๋ยวมันจะมีสัตว์บางอย่างเลยบางอย่างมาตายแทนมึงตรงนั้นอะ
อืม
วิธีแก้เคราะห์แค่นี้ทำแค่นี้
ครับ
เดี๋ยวจะรีวไว้อีกทีหนึ่ง
อ่ะได้อ่ะลองครับ
นะ มึงสงสัยอะไรไหมมึงจะทำยัง
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีก
เหรอ
ครับ
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะย้ำให้อีกทีนะเผื่ออาจารย์เป็นคนพูดไว
ครับ
ปกติอาจารย์เป็นคนทำอะไรไวอ่ะ
ครับ
ส่วนมากอาจารย์กินข้าวไม่มีอาจารย์ก็โกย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 เอา
<laughs> ไวจริงครับ
<coughs> ไวไวไวเอางี้กระทงใบตองสดใบย่อมย่อมขนาดนี้หนึ่งใบ
ครับ
ในกระทงใบตองใส่เทียนเล่มเล็กสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้2 เล่ม
ครับ
ดอกดาวเรือง2 ดอก
สองดอก
เงิน12 บาท
ครับ
เอารูปถ่ายของตัวเราเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่ลงไป
ครับ
แล้วก็ตัดเล็บมือเล็บเท้าเท่าที่ตัดได้นะ
อือฮึ
ผมนิดนึงใส่ลงไป
แต่ต้องครบทุกนิ้ว
ครบหรือไม่ครบอะไรก็ตัดเป็นพิธีอ่ะมาแทนแบบคือสื่อตัวเราอ่ะ
อ่า โอเค
<coughs> เสร็จแล้วให้ยกกระทงใบนี้ไปที่ชายแม่น้ำเตรียมธูปไป12
อืม
ดอก
ครับ
แล้วไปจุดธูป จุดธูปเสร็จก็ถือธูปเงี้ยแล้วก็ถือกระทงขึ้นอย่างเงี้ยนะว่านะโมสามจบแล้วบอกว่า แม่พระคงคาเจ้าข้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังและให้เราตอบเองว่าอยู่
อืม
สังขาตังโลกังกับวิทู
ครับ
ลูกขอฝากหวังเคาะโศกโรคภัยอะไรว่าไปเลยพออธิษฐานอะไรเสร็จปุ๊บมึงก็ปักธูปแล้วมึงลอยกระทงไปเลย
ครับ อืม
นี่ขั้นตอนแรก
ครับ
<coughs> ขั้นตอนที่สองคือเอาเสื้อตัวกางเกงตัวหนึ่งหรือจะเป็นผ้าถุงของผู้หญิงก็น่าจะเป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงขาสั้นขายาวอะไรได้กางเกงในกับเสื้อชั้นในบ่ได้เด้อ
ที่เป็นเสื้อเก่าของเราที่เราเคยใช้
ใช่ที่ไม่ใช่แล้วคือมันมีกลิ่นสาบเราไง
อ่า
พับพับพับเอามาซ้อนกันเอากางเกงไว้ล่างเสื้อไว้ข้างบนแล้วเอาเงินใส่ไปในกระเป๋าเสื้อหรือซอกไม่ได้ซอกอะไรได้ให้มันได้32
ครับ
บาทอะ
ครับ
แล้วเอาไปวางไว้ทางสามแพร่งจุดธูป5 ดอกบอกทราบว่าวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นขอฝากฝังเคราะห์โศกโรคภัยต่างๆไว้แล้วมึงวางไปเลยแล้วปักธูปหันหลังกลับ
อืม อืม ครับ ครับ
วิธีทำแบบนี้เสื้อผ้านั้นคือการตายแทนตัว
อืม
การลอยเคราะห์นั้นนั่นคือการฝากฝังสัพพะเคราะห์สัพพะโศกคือการลอยประทีป
ครับ
แต่สาเหตุที่ต้องดัดแปลงมาเป็นกระทงและแค่ดอกดาวเรืองก็คือง่ายกว่าการปฏิบัติ
อืม
สมัยโบราณการลอยประทีปจะยุ่งยากและวุ่นวายมาก
ครับ
มันต้องมีธงนพเคราะห์ต้องมีอะไรเยอะแยะใช่ไหม
ใช่ครับ
สมัยนี้กูก็เลยเมลไปคุยกับเขาเบื้องบนเขาก็ตอบเมลกูมาก็แล้วแต่ท่านจะดัดแปลงเราก็บอกพูดเองนะ
อ่า
ถ้าเราบอกแล้วลูกศิษย์เราทำไม่ช่วยท่านเดือดร้อนนะเขาก็เมลกลับมาเย่กูก็เลยหลักตอบมาอย่างเงี้ยมันก็เกิดเป็นตำราขึ้นมามึงจะเอามั้งมาล่าเมลเบื้องบน
อ่า โอเค โอ้ไม่ต้องอะครับเดี๋ยวผมถามอาจารย์ดีกว่าทีนี้คาถาที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ที่
นะ
พระแม่คงคาทีนี้ผมไปเจอมาอาจารย์ผมอ่านเจอมามีใช้กับพระแม่ธรณีก็ได้เหมือนกัน
ได้อ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อ
ใช่ไหมครับ ครับ
<coughs> สมัยโบราณเวลาคนเขาจะเข้าป่าหรือเขาจะไปออกรบออกอะไรเนี่ยนะ
ครับ
นอกจากเขาพกเครื่องรางของขลังแล้วพกผ้าถุงแม่แล้วเนี่ยเขาจะกั้นใจหยิบดิน
ครับ
กั้นใจเขาจะว่านโมสามจบแล้วเขาจะว่าแม่พระธรณีเจ้าข้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังแล้วให้ตอบว่าอยู่สังขาตังโลกังกาวิทู
อืม ครับ ครับ
วันนี้ลูกขอบารมีแม่พระธรณี
อืม
ปราบใดที่ตีนของลูกเท้าของลูกยังเหยียบพื้นแม่พระธรณี
อืม อืม
ขอให้แม่พระธรณีจงปกปักรักษาให้ลูกแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆ
อืม อืม
เคราะห์โศกโรคภัยต่างๆเสร็จแล้วขอให้ลูกไปกลับโดยสวัสดิภาพ
ครับ
กั้นใจแล้วดินโรยหัวเป็นพิธีแล้วไป
อืม
โบราณเขามีเคล็ดเยอะโอ้
ครับ
นะคือแต่ตอนนี้ไม่ต้องหรอก ตอนนี้มึงทำอย่างเงี้ยแค่แฝงพระมึงสวดมนต์สวดพร
อืมทำบุญทำทาน
บางคนถามนะโอ้ก็มีคนถามที่มาอาจารย์
ครับ
ถ้าสมมติว่าผมไปทำตามที่อาจารย์บอกแล้วสวดมนต์นั่งสมาธิแล้ว ทำทานแล้ว <coughs> ข้อกรรมที่ผมทำไว้มันหายไหม
อืม
ไม่หายหรอกยืนยันแล้วตอบแบบไม่โกหกเลยแล้วไม่หายหรอก
ครับ
แม้กระทั่งพระอรหันต์ท่านสำเร็จพระอรหันต์แล้วท่านยังหนีกรรมไม่พ้นเลย
อืม
รู้สึกถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นพระโมคคัลลานะหรือพระอะไรไม่รู้รู้พระศิวลีรู้ที่ว่าขนาดสำเร็จพระอรหันต์แล้วท่านไปโดนทุบตายที่บ้านเกิดอ่ะ
อืมครับ
นะ คนเราไม่ต้องใช้เศษกรรมให้หมดบุญอยู่ส่วนบุญบาปอยู่ส่วนบาป
ครับ
แต่ในปรมัยเมศวรใช้หลักอะไรรู้ไหมอ๋อทำบุญเนี่ยเพื่อวิ่งหนีเจ้ากรรมนายเวร
อืมครับ
เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขาเดินหนีกันทุกวัน
ครับ
นี่คือตัวเรา
ครับ
ถ้าเราไม่ทำบุญทำทานไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็เป็นเป้านิ่งเจ้ากรรมนายเวรพอเขาวิ่งมาตามทางเราปุ๊บดวงตก
ครับ อืม
แต่ปรมัยเมศวรให้สวดมนต์นั่งสมาธิและทำทานเนี่ยเพื่อให้วิ่งไป
อืม อืม
พอเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรเขาวิ่งมาเขาวิ่งตามแล้วมาทำต้องวิ่งหนีก็เป็นทางขนานเนี่ยดวงดีแล้ว
ครับ อ่า ครับ
ไม่ใช่ว่าพอทำตามที่อาจารย์สอนแล้วข้อกรรมหายแล้วไม่หายบุญอยู่ส่วนบุญกรรมอยู่ส่วนกรรมไม่เกี่ยวกันเลย
อืม ครับ
แม้แต่พระพุทธองค์ท่านก็ยังหนีกรรมไม่พ้นเลยแต่มันมีหลักการอย่างเดียว
อืม
ทำบุญหนีหนีเลย
ครับ ครับ
หนีไปเรื่อยๆมึงหยุดเมื่อไหร่มึงโดน
อืม
ทำไปแต่
หลักการนี้เข้าใจง่ายเข้าใจง่ายๆเลย
ใช่แต่ส่วนกรรม มึงตายไปมึงไปเจอเอง
อ่า ครับ
มึงก็เหมือนกันจะเตือนไว้ให้
ครับ
มึงกับกูตายไปนี้
ครับ
เรารู้จักกันนี้
ครับ
ถ้าไปเจอข้างล่างอย่าจักคิ้วอย่าทักกันนะไอ้สัตว์เดี๋ยวจะหาว่าสูบรู้แล้วเมื่อกี้เอาแค่ยักคิ้วพอ
ไม่สนิทกันเนี่ย
ไม่ใช่เหี้ยเดี๋ยวก็จะไปโดนแดนเดียวกัน
อ๋อ
คนเราตายทุกคนต้องมาอยู่เรื่องล่างนะจะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างนรกกับสวรรค์
ครับ ครับ
ทุกคนลงไปก็เหมือนไปทำบัตรคิวแต่ตอนนี้เห็นเขาบอกเขาไม่รับนะ
อ่า ครับเต็ม
เยอะ ทำไม่ทันเหนื่อยมากข้างล่างวุ่นวายเอาเป็นว่าโอ้มีอะไรสงสัยบอ
มีครับเมื่อกี้เราพูดถึงการลอยเคราะห์ไปละทีนี้อย่างประเด็นหลักก็คือเรื่องของคนที่ไปรับขันมา แล้วเขาอยากจะแก้ยังไงจะคืนขันอะไรเงี้ย
ไอ้อย่างนี้ขอเป็นตอนหนึ่งตอนหลังได้ยาวๆได้ไหมเพราะว่ามันเยอะพวกนี้มันต้องมีการเอาผ้าขาวมาปูอะไรบางๆเขาเรียกว่าการคืนการเป็นการคืนกรรมคืนขัน
อ๋อได้ครับ อ๋อ มีขั้นตอนรายละเอียดเยอะ อ๋อ
พวกนี้มันต้องมีเอาขันมาลอยมาผูกผ้าเป็นเรื่องเลอะหลายอย่างเอาเป็นว่า
โอเคได้ครับ เดี๋ยว
การลอยเคราะห์เนี่ยแนะนำให้ทำ
ครับ
แล้วก็มันจะไปคู่กับที่อาจารย์เคยพูดที่ว่าปล่อยปลาช่อน2ตัวประจำวันเกิดของตัวเองอ่ะ
อ่า
อาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ให้เกิดวันไหนปล่อยวันนั้นน่ะ
ครับ
ส่วนการปล่อยปลาช่อน2ตัวนั้นให้อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้านที่อยู่กับเจ้ากรรมนายเวรพอ
เอาอธิบายอีกสักนิดหนึ่งอาจารย์เอาอะไรละเอียดสักหน่อย
อย่างนี้ สมมติโอเกิดวันอะไรอ่ะ
ผมเกิดวันเสาร์ครับ
วันเสาร์ทุกเสาร์เลยโอเดินเข้าไปตลาดสดหรือว่าเป็นปลาที่เขาเลี้ยงปล่อยก็ได้ขอให้เป็นปลาช่อนเล็กใหญ่เท่ากันหมด
ครับ
เสร็จแล้วโอเอาน้ำไปกรวดอุทิศส่วนกุศลเลยว่าตั้งนะโม3จบ
ครับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้ถ่ายชีวิตปลาช่อน2ตัวนี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้าบ้านที่ยังอยู่เนี่ย
อืม ครับครับ
เลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดและเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าแล้วมึงเอาไปปล่อยเลย
ครับ อืม
มึงทำตัวนี้บ่อยๆปุ๊บมันจะกัดกระจัดอุปสรรคที่มึงติดติดขัดขัดมันจะค่อยๆให้ลื่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปลาช่อนยิ่งใหญ่ยิ่งดี
ครับ อืมครับ
อ้าวเขาบางคนบอกอาจารย์ ปลาช่อนเนี่ยมันมีปลาอะไรอีกไหมอาจารย์ที่แบบปล่อยแล้วแม่งได้ไวกว่าปลาช่อน
อ้าวละเข้าทางเลย
อาจารย์นอมเม้มปากเลยนึกเลยปลาวาน
<laughs>
ไม่งั้นก็ปลาตีนน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะจำไหม
เออ
ทำบุญทำให้สม่ำเสมอ
ครับ
อย่าใจร้อน
ครับ
แหมโออายุเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อผม25ครับ
25เนี่ยมึงเหี้ยมาเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
ใช่ไหมบางคนแม่งทำเลวมาตั้งเยอะ มาขอคำแนะนำจากกูปล่อยปลาของสั่งครั้งหูจาไม่เห็นดีขึ้นเลยแล้วกูก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่ผ่านๆมานะมึงเลวมาเท่าไหร่
ครับ อืม
น้ำเน่าในตัวมึงมี1ตุ่ม มึงตักน้ำดีไป2ถังไปไล่น้ำเสียในตัวมึงเนี่ยนะมึงบอก2ถังน้ำดี2ถังไล่น้ำเสียมึงออกได้เหรอ
อืมฮะ
มึงตักไปเรื่อยๆเราเป็นฆราวาสไอ้หาไม่ใช่ผู้สำเร็จฤทธิ์อภิญญาตัวมึงคือน้ำเน่า1ตุ่ม
ครับ
การกระทำในสิ่งที่กูสอนนั้นคือเอาน้ำดีเข้าตัวมึง
อืม
มึงเอาข้าวทำ2ครั้งก็คือน้ำ2ถัง
ครับ
น้ำ2ถังเนี่ยมันไม่สามารถล้างน้ำเน่าที่อยู่ในตัวมึงทั้งตัวได้หรอกไอ้ห่า
อืม
มึงหมั่นทำไปเรื่อยวันนี้ถังหนึ่งพรุ่งนี้ถังหนึ่งปลืนถังหนึ่งมาหลังหนึ่งพอน้ำดีมันเริ่มมากขึ้น
อืม
น้ำเน่าที่มันอยู่ในตัวมันน้อยลงดวงมันจะดีเอง
อืมใช่
เนี่ยนี่คือหลักการเลย
ครับเห็นภาพเลย
โอ้โหบางคนแบบ
ชัดเจนมาก
ต้องไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างนู่นสร้างนี้ไม่จำเป็นหรอกโอ้
ครับ
คนเราบางทีทำบุญแค่สลึงหนึ่งบาทหนึ่งแม่งก็ได้บุญมหาศาลเหมือนกันมันอยู่ที่คำอธิษฐาน
ครับผม
อยู่ที่การตั้งเจตจำนง
ครับ
ในกลุ่มปรมัยเมศวรนั้นเวลาเราสังเกตเห็นเราทำบุญสร้างโบสถ์สร้างแบบแป๊บเดียวปีกว่าเราเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
นี่ล่าสุดวัดดอกบัวโบสถ์จะเสร็จอีกแล้ว
ครับ
เนี่ยก็ว่าต่อไปว่าเราก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมเรากะว่าถ้าเราไปวัดไหนเราไม่มีอะไรทำเราก็จะไปทุบโบสถ์เขา
เอาอีกแล้ว
แล้วเราก็จะบูรณะ <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้ฝากไว้แค่นี้
ครับ
เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาพูดกันเรื่องวัตถุมงคลเนาะ
ครับ
ว่าใช้อะไรดีเนาะบางทีที่จะทำแบบน้ำลายมันกระเด็น
ครับ
<laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้แค่นี้ก่อน
ผม ครับกลับมาพบกันใหม่ครับ
รายการปรมัยเมศวรเพิ่งเป็นรายการใหม่ ขอแจมนิดนึง ขอฝาก
ครับ
รายการปรมัยเมศวร
ครับผม
เว็บไซต์ปรมัยเมศวรปรมัยเมศวร
ครับ
.com
ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้ในสายตาคุณฝากไว้ในความคิดของทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารายการนี้มันมีเศษเสี้ยวที่เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ต่อทุกคนมีประโยชน์ต่อครอบครัวคุณ
ครับ ครับ
ขอให้ติดตามขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นปัญหากำลังใจให้หน่อย